ามารถจะใช้คำสั่งกรุ๊ปก็ได้นะครับ พิมพ์ G แล้วเลือกคำสั่งกรุ๊ปครับ ที่ crosshair นะครับจะเปรียบเป็นสี่สี่เหลี่ยมนะครับ คลิกซ้ายณมุมขวาด้านบน และคลิกซ้ายณมุมซ้ายด้านล่าง คลิกขวาครั้งหนึ่งเราเริ่มทำการตัดเลยนะครับ จะใช้ตัดทีละส่วนก็ได้นะครับ หรือใช้ตัว F ก็คือ Fence เป็นตัวช่วยนะครับ พิมพ์ F Space bar ครั้งหนึ่งแล้วเลือก มันก็จะเป็นยาวๆเลยนะครับ เมื่อทำการตัดเรียบร้อยนะครับ คลิกขวาแล้วเลือก Enter ก็จะเป็นการจบคำสั่งแล้วนะครับเพื่อน ส่วนที่เหลือนะครับเพื่อนๆเราทำการลบนะครับ โดยคลิกเลือกนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็น hatch นะครับอ่าเมื่อเลือกครบแล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar ครั้งหนึ่ง ลวดลายกระเบื้องส่วนที่ยื่นออกไปก็จะหายไปแล้วนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ลูกกระเบื้องแผ่นสุดท้ายเนี่ยเป็นวัตถุชิ้นเดียวกัน โดยที่ว่า ไม่ต้องการทำบล็อกนะครับ แค่ว่าให้เป็น หน่วยหรือเป็นจุดเดียวกันนะครับ เพื่อนๆสามารถจะใช้คำสั่งกรุ๊ปก็ได้นะครับ พิมพ์ G แล้วเลือกคำสั่งกรุ๊ปครับ ที่ crosshair นะครับจะเปรียบเป็นสี่สี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆคลิกซ้ายณมุมซ้ายด้านล่าง และไปที่ครอบทั้งหมด คลิกขวา คลิกซ้ายณมุมขวาด้านบน และคลิกขวาเลือก Enter ครับ เพื่อนๆลองคลิกที่วัตถุนะครับ จะกลายเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ โดยใช้คำสั่งกรุ๊ปแล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเพื่อนๆเราจะทำแนวขอบของกระเบื้องลวดลายตรงนี้ให้เหมือนรูปตัวอย่างก็คือเราไปดูทางรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ รูปตัวอย่างนะครับจะมีแนวของกระเบื้องลวดลายสวยงามนะครับ เป็นตัวคั่นระหว่างลายลายกระเบื้องผนังห้องน้ำตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะมีระยะความสูงที่ตัวด้านบนสุด หนึ่งจุดสาม นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ สามารถที่จะเช็คตรงนี้ได้นะครับ โดยใช้คำสั่ง distance นะครับ ไปรูปขวามือนะครับเพื่อนๆแล้วพิมพ์คำสั่ง di space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายณมุมซ้ายด้านบน และคลิกซ้ายณมุมด้านล่างนะครับ คลิกขวา ข้างๆ crosshair จะมีรายงานที่ระยะที่ distance ที่ หนึ่งจุดสาม แปลว่าระยะนี้ใช้ได้นะครับเพื่อน ให้เราครอบ ที่รูป คลิกซ้ายณมุมซ้ายด้านล่าง และคลิกซ้ายณมุมขวาด้านบน จะใช้คำสั่ง copy พิมพ์ co space bar ครั้งหนึ่งและคลิกมุมนะครับ เอาเป็นมุมอ้างอิงนะครับ ก็คือมุมด้านซ้ายตรงขอบริมของกระเบื้องที่เราเขียนเมื่อสักครู่นะครับ แล้วไปตัว ตรงด้านนี้นะครับ ระยะที่ หนึ่งจุดสาม ที่เราเช็คเมื่อสักครู่นะครับ แล้วกด escape เพื่อออกจากคำสั่งนะครับ จากนั้นนะครับเรามาทำการต่อส่วนของกระเบื้องที่อยู่บริเวณเลยตู้ ที่ตัวเดิมเนี่ยชนแค่ตู้นะครับ โดยใช้คำสั่ง copy นะครับ คลิกที่รูป ริมสุดด้านขวามือนะครับ แล้วใช้คำสั่ง copy copy นะครับ พิมพ์ co space bar ครั้งหนึ่งหาจุดอ้างอิงตรงจุดด้านล่างนี้นะครับ ให้เกิดจุดของ endpoint นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วมาคลิกซ้ายเพื่อวางรูปนะครับ ไปเรื่อยๆ จนชนของขอบผนังเลยนะครับ อ่าเราก็จะได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ สำหรับแนวขอบกระเบื้องที่อยู่ ด้านบนนะครับเพื่อนๆเราไปดูรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ